เขาใช้แอคหลุมมาส่องโซเชียลมีเดียคุณหรือเปล่านะคะ นี่คือสิ่งที่คุณกำลังสงสัยอยู่หรือเปล่า ถ้าใช่นะ คลิปนี้คือคลิปของคุณค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้ก็อยู่กับแมววิชีวิตนะคะ ใครผ่านมาเจอคลิปนี้มีโอกาสตรง 40% ได้เลยนะ อ่ะ มาเลือกกองการ์ดดีกว่ากองแรกนะคะ เป็นน้องถือทานตะวันนะ อ่ะ กองที่2นะคะ นี่ค่ะ เป็นน้องนะคะกำลังเปิดปากนะคะ ของน้องจิ้งจอกนั่นเองนะ กองไหนที่เราสะดุดตานะคะ กองไหนที่เราชอบเลือกเพียงกองเดียวเท่านั้น เดี๋ยวแม่จะวางไว้ตรงนี้นะคะอ่ะ ระหว่างนี้เดี๋ยวจะสับไพ่นะ นึกถึงหน้าเขาให้ดีๆนะคะ จะได้รู้กันไปเลยว่าเขาได้เอาแอคหลุมมาส่องไหมนะคะ ส่องแล้วรู้สึกอย่างไรนะ ใครนะคะอยากจะดูส่วนตัวนะคะ เช็คดวงของเราเลยนะ อยู่ตรงนี้ค่ะ กดที่หน้าแม่ตรงนี้นะ เสร็จแล้วนะคะ คุณอ่านตรงไบโอให้ดีๆ ไม่ต้องทัก DM นะคะ เพราะว่าแม่ไม่ตอบนะ DM คือ direct message นั่นเอง ส่วนใครนะคะที่ต้องการจะเรียนดูดวงนะคะ เพื่อที่จะแอบอ่านใจคนที่คุณชอบนะคะ หรือว่าดูดวงชะตาของตัวเองนะคะ โดยที่ไม่ต้องพึ่งหมอดูอีกต่อไปนะคะ ก็สามารถมาทำแบบทดสอบได้ ถ้าทำผ่านนะคะ คุณจะสามารถเรียนได้จ้ะ แบบทดสอบก็กดที่หน้าแม่เช่นเดียวกันนะคะ แล้วก็อ่านให้ดีๆว่าต้องกดตรงไหนต่อนะ อ่ะ มาดูซินะคะ ชวนคุยไปงั้นแหละ เพราะว่าฉันกำลังจัดอยู่นะคะ จัดเรียง นี่ โอเคนะคะ อ่ะ มาดูกันว่าเราได้อะไรบ้างนะ สำหรับกองที่1นะคะ ได้ Three of Air Two of Water นะคะ The Hierophant The Hermit แล้วก็ Four of Earth กองนี้แทบจะไม่ได้ส่องคุณเลยนะ เพราะอะไรรู้ไหม ตัวเขาเองนะคะ ยังมีความรู้สึกเจ็บปวดหัวใจทุกครั้งที่เห็นหน้าคุณ เขาไม่อยากจะเห็นเรื่องราวอะไรที่เกี่ยวข้องกับคุณเลย เพราะถ้าเกิดมีคนมาบอกเขาหรือเขาไปเห็นเอง หรืออะไรที่แบบมัน pop up ขึ้นมาในใจอ่ะ มันจะทำให้ตัวเขาอ่ะ เป็นสำดาบอ่ะ มันหมายความว่าเจ็บปวดหัวใจคิดถึงนะคะ วิตกกังวลคิดเยอะคิดมากนะคะ รู้สึกอยู่ไม่ได้ รู้สึกแบบนั่งไม่ติดที่ รู้สึกซึมเศร้าอยู่ตลอดเลย เพราะอะไร Two of Water เขายังมีใจให้กับคุณค่ะ แต่เขาคิดว่าความสัมพันธ์ของคุณกับเขาอ่ะ มันไม่สามารถที่จะแบบ ไปต่อกันได้แบบดีๆ เพราะคุณกับเขาอาจจะมีเรื่องทะเลาะกันนะคะ อาจจะเป็นคำพูดที่ค่อนข้างรุนแรงจนไม่สามารถกลับมาประติดประต่อกันได้แล้วอ่ะ เขาก็เลยคิดว่าถ้ามันสิ้นหวังขนาดเนี้ย ก็ไม่ต้องไปดูมันเลย ยังเจ็บอยู่ แต่ถ้าถามว่าคุณกับเขาจะมีปาฏิหาริย์ทำให้กลับมาไหม มี2ใบที่เป็น ไพ่สายมูนะคะ แล้วก็เหมือนแบบถ้าคุณบำเพ็ญเพียรภาวนา หรือคุณขอพรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์อะ ก็มีปาฏิหาริย์เกิดขึ้นนะ ถึง2ใบเลย คือ The Hermit แล้วก็ Hierophant นะคะ หากคุณยังไม่ลืมเขานะ ลองขอพรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุณนับถือดูที่เป็นผู้ชายนะคะ มีโอกาสกลับเหมือนกัน เพราะว่าเขาก็เป็นหนึ่งในความรักของคุณนะ สำหรับกองนี้นะคะ อ่ะ ส่วนกองนี้เป็นอย่างไร กองนี้นะ Eight of Fire นะคะ แล้วก็ Six of Water นะคะ Knight of Fire The Star ค่ะ แล้วก็ Queen of Fire ถามว่ามาส่องไหม กองเนี้ยส่องอยู่ตลอดเวลาเลยนะ ส่องทุกๆ6ชั่วโมงเลยค่ะ เพราะอะไร เพราะเขาว่าอยากจะรู้ความเป็นไปของคุณว่าคุณเป็นยังไงบ้าง ตั้งแต่แบบไม่ได้คุยกัน หรือว่าคุยกันอยู่แล้วแบบเงียบๆกันไป เขาอยากรู้ว่าคุณมีปฏิกิริยาคิดถึงเขาบ้างไหม แต่การที่เขาไปส่องคุณเนี่ย เขาเห็นว่าคุณดูสวยขึ้นหล่อขึ้นเซ็กซี่มากขึ้น ดูแบบมีอะไรทำนู่นนี่เยอะแยะไปหมดเลย โดยที่แบบดูไม่ได้คิดถึงอะไรเขามากมายนะคะ เพราะฉะนั้นน่ะ ตัวเขาเองก็มีความรู้สึกเหมือนแบบ ยังไงอะเหมือนหน้าแตกแบบเบาๆนะ แทนที่จะมาเห็นในโซเชียลมีเดียว่าแบบคุณพร่ำเพ้อเพ้อเจ้อถึงเขาอะไรแบบเนี้ย ดันไม่เห็นนะคะ เขาก็มีความน้อยใจนะในตัว ถามว่าตัวเขาจะมีโอกาสทักมาไหม จะหาเรื่องเนียนๆทักมานะคะ ในช่วงวันหยุดเทศกาลนั่นเองรอดูได้เลย ส่วนกองนี้ยังไงส่องอยู่ตลอดนะคะ กองนี้ไม่กล้าส่องนะ เจ็บปวด อ่ะ เป็นยังไงบ้างนะคะสำหรับคำทำนาย ถ้าเกิดรู้สึกว่าโอเคกับคำทำนายสามารถเคลมไปได้นะจ๊ะ
คุณจะมีพ่อทูนหัวนะคะ เป็นของตัวเองหรือเปล่านะ ในวันพ่อปีนี้นะคะอ่ะเดี๋ยววันนี้นะคะ พบกับแม่วิชวิตนะคะ ใครที่ผ่านมาเจอคลิปนี้นะ มีโอกาสตรง 40% นะคะ ส่วนใครมีวันเกิดดังต่อไปนี้นับตามแบบไทยนะคะ มีโอกาสตรง 80% ไปเลยจ้า ไหนดูซิ มีอะไรบ้าง มีคนเกิดอยู่ในวันลงท้ายด้วยเลข0นะคะ คนเกิดอยู่ในวันที่ 6 16 26 ค่ะ เมษสิงห์ธนูนะต่อมานะคะ 1 3 13 23 30 31 ค่ะ มีนกรกฎพิจิกนะคะ 99 29 นะคะ คนเกิดลัคนาราศีกัน คนเกิด 1 3 13 23 30 31 อีกแล้วนะคะ พฤษภกันมังกรเนาะ คนเกิดวันที่ลงท้ายด้วยเลข1นะคะ มีนกรกฎพิจิกนะ หากใช่ไปต่อกับแม่วิชวิตได้เลยนะคะ ส่วนใครอยากจะดูดวงส่วนตัวนะ กดที่หน้าแม่ตรงนี้นะคะ อ่านรายละเอียดให้เรียบร้อยใครนะคะ อยากจะเรียนดูดวงนะคะ เพื่อที่จะเปิดใจเขาคนนั้นของคุณนะคะ อ่านใจเขาคนนั้นของคุณ หรือแม้กระทั่งแบบหนูอยากจะเรียนเพื่อเป็นรายได้เสริมนะคะ สามารถที่จะทักมาได้ช่องทางเดียวกันตรงนี้ มาทำแบบทดสอบกันก่อนนะคะว่าคุณสามารถที่จะเรียนได้ไหม ถ้าเกิดเรียนไม่ได้ เดี๋ยวพี่แอดมินจะบอกนะคะว่าโอเคแบบทดสอบมันไม่ผ่านนะคะนะอ่ะมาดูกันนะคะสำหรับคำถามข้อนี้คุณจะมีพ่อทูนหัวเป็นของตัวเองไหมนะคะ ในช่วงวันพ่อนี้นะคะ คือมีแฟนมีคนรักมีความสัมพันธ์ดีๆนั่นเองนะ ได้อะไร ได้ไนท์ถือถ้วยนะคะ ไนท์ถ้วยแล้วไงต่อ ได้Judgment นะคะ แล้วยังไง ได้ Queen ไม้นะคะ แล้วก็ Three of Coins นะคะ ใบสุดท้ายได้Knave นะคะ Knave of Chalice นะคะ หรือว่าเด็กถ้วยนั่นเอง ถามว่ามีโอกาสมีไหม แม่บอกได้เลยว่ามี แล้วก็บอกได้เลยว่าคือพ่อทูนหัวเนี่ยไม่ได้มาแค่คนเดียวนะคะ จะมาถึง2คนเลย แล้วก็เป็นคนที่มีวัยต่างกันนะ แต่ด้วยความที่สเปคคุณเนี่ย คุณเป็นคนชอบคนที่แบบผิวดีใช่ไหม เป็นคนที่แบบมีกุ้งมีแก้มอะไรแบบเนี้ยใช่ไหม ชอบใช่ไหม คุณจะได้คนแบบนั้นนะคะ อย่างแรกเลยที่แม่เห็นนะ คือเป็นคนที่ผิวขาวอมชมพูนะคะ ผิวดีมากๆค่ะ มีกุ้งมีแก้มนะคะ แล้วก็มีคนนึงอายุน้อยกว่าคุณนะคะ 3-5 ปีนะ เป็นคนที่แบบจ้ำม่ำ แล้วก็เป็นคนที่แบบอัธยาศัยดีมาก เป็นคนที่แบบชอบที่จะ approach นะคะ ชอบที่จะดูแลนะ แต่คนคนนี้เป็นคนที่ขี้งอนนะคะ แล้วก็เป็นคนที่ เอาใจใส่ในรายละเอียดของคุณอะเยอะมากๆนะ ถ้าเกิดคุณมีคนคุยคนอื่นอยู่นะคะ ตัวเขาเองก็จะเริ่มมีปฏิกิริยานะว่า อุ๊ย น่ารัก ทำไมแบบไม่ชอบฉันหรอ อะไรประมาณเนี้ย ทำไมถึงแบบ เฮ้ย หายไปไหน อะไรแบบเนี้ย จะมีความขี้งอน จะมีความงองแงงนะคะ จะมีความแบบตามนะ แชทคุณจะไม่หนักขวาค่ะ จะกลายเป็นหนักซ้ายแทน คือหนักเขานะคะ คุณจะแบบตอบน้อย ตอบช้า เพราะเขาพิมพ์มาเยอะมาก เหมือนอารมณ์ประมาณว่าเด็ก alert น่ะ แบบพอแบบเห็นแบบแชทคุณแล้วเขาแบบอยากพิมพ์อยากคุยอยู่ตลอดเวลาเนาะ อ่ะ แล้วก็ อีกคนนึงนะคะ จะเป็นคนที่อยู่ในวัยเดียวกัน หรืออาจจะห่างกันประมาณ3ปีนะ ห่างกันประมาณ3ปีเนี่ย เน้นไปที่แบบอายุมากกว่าประมาณ3ปี หรือว่าอายุพอๆกันก็ได้นะคะ เพราะว่าเป็นไนท์ถือถ้วยขึ้นมานะ คนคนนี้เป็นคนที่อัธยาศัยดีมาก เป็นคนที่แบบอยู่เป็นนะคะ เป็นคนที่แบบ มีลูกล่อลูกชน มีวาทศิลป์ดี แล้วก็เป็นคนที่แบบ เอาอกเอาใจคุณได้แบบถึงใจเลยนะ บอกได้เลยว่าเขาเข้ามาจีบคุณแบบตรงๆ แบบไม่ต้องลังเลเลย ไม่ต้องคิดว่าคนนี้จีบหรือไม่จีบอะ มันข้ามขั้นนั้นไปแล้วนะคะ คือเห็นปุ๊บก็รู้เลยว่าเขาจีบคุณ แล้วคุณแฮปปี้มากๆเลยกับการที่มีเขาคนนี้เข้ามาบริการนะคะ เขาจะมีความโตมากกว่าเด็กเมื่อกี้นี้นิดนึงนะคะ ถามว่าเอาแต่ใจไหม คนนี้ไม่เอาแต่ใจค่ะ แต่เขาจะเอาใจคุณนะคะ แล้วก็เอาใจคนรอบตัวคุณด้วย ช่วงนี้นะคะ เดือนธันวาคมนะคะ คุณจะเปรียบเสมือนเจ้าหญิงอะที่แบบ เมื่อก่อนคุณอาจจะดูแลตัวเองดีมากๆใช่ไหม แต่ในช่วงเนี้ยมีแต่คนแย่งอยากจะดูแลคุณนะคะ แล้วก็มีคนแบบอยากจะให้คุณไปนู่นไปนี่นะคะ หรือแม้กระทั่งแบบซื้อของขวัญอะไรแบบเนี้ยให้คุณด้วยนะ คุณมีพ่อทูนหัวถึง2คนเลยนะคะ เลือกคนไหนอะก็ลองบอกแม่ดูนะ อ่ะ มีคนนึงนะคะที่เกิดอยู่ในพฤษภกันมังกรนะคะ ส่วนอีกคนนึงนะคะ มีนกรกฎพิจิกนั่นเองนะจ๊ะ ลองคอมเมนต์ดูนะคะ ถ้าเกิดคุณเจอคนคนนั้นแล้ว หรือว่าคลับคล้ายคลับคาว่าแบบลักษณะใกล้เคียงกัน อ่ะ ลืมบอกไปคนที่อายุแบบพอๆกันกับคุณน่ะ เขาก็จะสูงประมาณเกือบเท่าคุณนะคะ ไม่เกิน5เซนนะ แล้วก็เป็นคนที่ อาจจะมีแบบไฝหรือว่าแบบ beauty spot อะไรประมาณนี้นะคะ แล้วก็ถามว่าสายเปย์ไหม เขาไม่ใช่คนสายเปย์ แต่เป็นคนที่เข้าอกเข้าใจคุณเป็นอย่างดี เขาจะเน้นแบบบริการค่ะ ไปรับไปส่งอะไรแบบเนี้ยนะจ๊ะ นะ ก็ลองดูนะจ๊ะ
คนคนนี้เขามีใจให้คุณบ้างหรือเปล่านะคะ เป็นใครก็ได้นะ อาจจะเป็นคนที่คุณแอบชอบแต่คุณรู้จักเขาเคยคุยกับเขานะคะ หรืออย่างที่2คุณเป็นคนคุยกับเขาอยู่แล้ว อย่างที่3คุณเหมือนจะคบกันนะคะ ใกล้จะได้สถานะและ 3 สถานะนี้นะ คือดวงของคุณค่ะ 40% ส่วนใครนะคะที่อยากจะให้มันตรง 80 นะ ต้องมีวันเกิดดังต่อไปนี้นะคะ นับตามแบบไทยเลย คนเกิดวันลงท้ายด้วยเลข1นะคะ มิถุนตุลกุมค่ะ คนเกิดอยู่ในวันที่ 8 18 28 นะคะ มีนกรกฎพิจิกค่ะ คนเกิดอยู่ในวันที่ 33 23 30 31 นะคะ คนเกิดอยู่ในพฤษภกันมังกรค่ะ แล้วก็คนที่เกิดอยู่ในวันที่ 1 8 18 28 คนเกิดอยู่ในวันจันทร์ และเกิดอยู่ในลัคนาราศีมีนจ้า หากใช้ไปต่อกับแม่วิชวิตได้เลยนะคะ ใครอยากที่จะเช็คส่วนตัวนะคะ เป็นดวงของเราเองนะคะ กดที่หน้าแม่ตรงนี้นะคะ ไม่ต้องทัก direct message มานะคะ อ่านรายละเอียดนะคะ ตรงไบโอนะ แล้วก็มันก็จะมีวิธีทำนะคะ ให้เรามาได้เจอกันนะ ส่วนใครนะคะ อยากจะเรียนดูดวงนะคะ ต้องมาทำแบบทดสอบกันก่อน กดมาที่ตรงนี้นะคะ หน้าแม่เช่นเดียวกันนะคะ หากบุญสัมพันธ์นะคะ คุณจะสามารถทำแบบทดสอบได้นะ แม่จะเปิดรับวันที่ 10 ธันวาคมนี้นะคะ หรือใครจะจองมาก่อนก็ได้นะ ก่อนที่จะสิ้นปีนะคะ แม่จะรับแค่อีก 5 คนเท่านั้นนะคะ นะจ๊ะ แล้วก็ตอนปีใหม่เนี่ย แม่จะเปลี่ยนราคานะคะ จะปรับราคาขึ้นนั่นเอง อ่ะ มีสมาธินะคะ เรามาดูกันดีกว่า เขามีใจให้คุณไหม Seven of Earth Hangman นะคะ Four of Water นะคะ Page of Fire และใบสุดท้ายก็คือ Six of Air นะคะ ถามว่ามีใจบ้างไหม ตัวคุณเองอะบอกตรงนะ ไม่ใช่สเปคเขาเลยแหละ แล้วก็ไม่ใช่คนที่เขามีความรู้สึกแบบดีให้ตั้งแต่ครั้งแรกที่เจอ ทุกอย่างนะคะ มันต้องใช้วันและเวลานะคะ ในการที่จะทำให้เขาอะมีใจหรือไม่มีใจนะ ตัวเขาเองนะคะ ยังยึดติดอยู่กับอดีต และคุณน่ะมีอะไรบางอย่างที่คล้ายกับคนในอดีตของเขามากๆนะ เลยทำให้เขาเกิดความกลัว ไม่กล้าที่จะตัดสินใจ ไม่กล้าที่จะเปิดใจเท่าไหร่ ทางที่ตัวคุณเองก็เป็นคนที่รูปร่างหน้าตาดีค่ะ เป็นคนที่ก็ดูมีอะไรในชีวิตเนาะ มีโปรไฟล์ที่ดี ตัวเขาอะเบื่อตัวเองเหมือนกันนะ ที่ยังลืมอดีตไม่ได้นะคะ แล้วยังไม่พร้อมเริ่มต้นใหม่ นะ แต่ในอนาคตอันใกล้นะคะ อยู่ในช่วงเดือนธันวาคมนะคะ แล้วก็ เมษายนนะคะ แล้วก็สิงหาคม 3 เดือนนี้นะคะ เป็นเดือนหลักๆเลยที่จะทำให้เขาเปิดใจ หากคุณนะคะ คุยกับเขาเกิน 3 เดือนแล้วนะ เดือนนี้เดือนธันวาคมเป็นเดือนที่เขาเปิดใจค่ะ แต่ถ้าเกิดคุณเพิ่งจะเริ่มคุยเลยแบบอาทิตย์ หนึ่งหรือว่าแบบเดือนหนึ่งอะไรแบบเนี้ย น่าจะต้องไปรอตอนช่วงเมษาเลยนะ เขาถึงจะเปิดใจให้คุณนะคะ Six of Air เนี่ย คุณอาจจะคิดว่าเขาจะกลับไปหาคนเก่าหรือเปล่า มันคือความกลัวในใจของคุณนะคะ แต่จริงๆแล้วเขาไม่ได้กลับไปหาคนเก่าหรอก เพราะคนเก่าอะทำให้เขาเจ็บมากๆนะคะ แล้วยังคงฝังใจอยู่ เป็นความกลัว เลยทำให้ความสัมพันธ์คุณยังไม่คืบหน้า ไหนดูซิว่าคุณมีโอกาสได้ความสัมพันธ์ที่คืบหน้ามากกว่านี้ไหม Nine of Fire นะคะ เนี่ยยังโดนกำแพงเขาอยู่เลย แต่ว่าเป็น Knight of Fire นะ แล้วก็ Queen of Fire นะคะ Empress ค่ะ ใบสุดท้ายได้ The Emperor ถามว่ามีโอกาสไหม หากคุณนะคะ ยังมีความมุ่งมั่นตั้งใจว่าอยากจะทำให้ชีวิตเขาอะเหมือนแบบเจอทางสว่าง และคุณอาจจะมีคำสัญญาว่า คุณจะไม่ให้เขามีปมในชีวิตอีกในเรื่องความรักนะ ตัวเขาคนนี้นะคะ พร้อมที่จะเปิดใจให้คุณถึงจะใช้เวลานานกว่าชาวบ้าน แต่คนคนนี้จะเป็นคนที่ไม่เจ้าชู้อีกแล้วนะ ในตอนแรกที่คุณมาเจอเขาคุณอาจจะคิดว่าเขาเจ้าชู้ แต่จริงๆเขามีกำแพงในใจค่ะ เขากลัวคนมาหลอก เขากลัวคนมาทำให้เขาเจ็บค่ะ แต่ถ้าเกิดคุณผ่านช่วงเวลานั้นไปได้ คุณจะเป็น Empress คู่กับ Emperor เลย ก็คือถือว่าเป็นหนึ่งในคู่กันนะคะ สามารถเป็นแฟนกันได้นะจ๊ะ ตามช่วงเวลาที่แม่บอก แต่ว่าจะต้องอาศัยการอดทนสักหน่อยนะ อ่ะคำทำนายนี้เป็นยังไงคะ ถ้าชอบก็เคลมไปนะ
ถึงคนที่เงียบกันไปแล้ว เขามีความคิดที่อยากจะกลับมาง้อคุณไหมนะคะ เอาง่ายๆ อยากคุยกับคุณบ้างหรือเปล่านะคะ เดี๋ยววันนี้แม่วิชวิทจะมาไขคำตอบให้กับทุกคนเองนะ ใครที่ผ่านมาเจอคลิปนี้มีโอกาสตรงแค่ 40% ค่ะ ส่วนใครนะคะมีวันเกิดดังต่อไปนี้นะ อ่ะ นับตามแบบโหราศาสตร์ไทยนะคะ ก็มีโอกาสที่จะตรง 80% ค่ะ คนเกิดอยู่ในวันที่ 1 4 14 24 นะคะ คนเกิดอยู่ใน เมษสิงห์ธนูค่ะ คนเกิดวันอาทิตย์นะคะ 1 9 19 29 ค่ะ คนเกิดอยู่ใน 1 4 14 24 ค่ะ พฤษภกันมังกร 10 20 30 ค่ะ คนเกิดอยู่ใน เมษสิงห์ธนู 2 12 22 ค่ะ มีนกรกฎพิจิก 4 14 24 เอาไป 90% นะคะ เมษสิงห์ธนูค่ะ และสุดท้ายนะคะ คนเกิดอยู่ในลัคนาราศีกุมนะคะ 1 8 1 7 17 27 นะจ๊ะ
อ่ะถ้าใช่ไปต่อกับแม่witchwishได้เลยนะคะ ส่วนใครนะคะอยากจะดูดวงส่วนตัวนะคะ สามารถที่จะจองกันมาได้ตรงนี้นะคะนะแม่ก็จะตอบใน 24 ชั่วโมงนะคะ ก็ทักพี่แอดมินมานะคะสำหรับคิวพิมพ์ ส่วนคิวโทรอาจจะนานกว่านั้นนะคะ ใครที่อยากจะเรียนดูดวงส่วนตัวกับแม่นะคะ สามารถที่จะทักมาได้ในช่องทางเดียวกันนะคะ ตรงนี้นะอ่ะแล้วก็มาทำแบบทดสอบก่อนนะคะ แม่ไม่ได้รับทุกคนนะ ปีหน้าเดี๋ยวแม่จะขึ้นราคาแล้วนะคะ ปรับราคานะจ๊ะ เพราะว่าเดี๋ยวแม่จะคัดนิดนึงนะคะอ่ะมาดูกันนะคะว่า เขาคนนี้เนี่ยมีความรู้สึกอยากจะมาง้อคุณไหมคิดถึงคุณหรือเปล่านะคะ Ten of Swords นะ คุณกำลังตกอยู่ในสภาวะที่คิดถึงเขามากๆใช่ไหม แล้วก็มีความรู้สึกว่าความสัมพันธ์ครั้งนี้ เหมือนคุณน่ะเป็นผู้ให้มาตลอดนะคะ แล้วตัวเขาเป็นผู้รับมาตลอด คุณรู้สึกว่าไม่ค่อยพอใจกับความสัมพันธ์ครั้งนี้ แล้วยังเห็นว่าเขาดูมีความสุขอยู่ เขาดูแบบไม่สะทกสะท้านเลยตั้งแต่แบบเงียบๆหายกันไปอะไรแบบเนี้ย เขาดูไม่ได้แสดงความรู้สึกอะไรทำให้คุณรู้สึกแย่นะคะนะ เพราะว่าคุณไม่ได้เห็นความเศร้าของเขาอะเนาะ ตัวคุณเองนะคะ เริ่มที่จะอยู่กับตัวเองได้แล้ว ถึงแม้ว่าจะมีความเครียดแค้นเบาๆเล็กๆนะ แต่คุณน่ะดูดีขึ้นเยอะเลยนะคะ ทั้งแบบโปรไฟล์ดี การเงินก็ดีขึ้นนะคะ การงานก็ดีขึ้น เหมือนตั้งแต่แบบห่างหายจากเขาไปอะ คุณดูมีแบบลักษณะแบบพื้นดวงที่ดีมากยิ่งขึ้นนะคะ เหมือนแบบโชคทางด้านการเงินของคุณนะมันเปิดแล้วนะ เพราะว่าไพ่ Nine of Pentacles นะคะ มันหมายความว่าถ้าคุณเป็นคนโสดเนี่ย คุณจะเป็นคนโสดสวยและรวยมาก โสดหล่อและรวยมากนะคะนะ แล้วก็ต่อมานะคะไพ่ The Devil นะ ตัวเขาเองนะมีความรู้สึกนะคะว่าคุณเนี่ยมีเสน่ห์มากยิ่งขึ้น คุณดูฮอต คุณดูปังปั๊วเปี๊ยะนะคะนะ เพราะฉะนั้นน่ะตัวเขามีความรู้สึกโหยหาคุณมากๆเลยค่ะ ไพ่ The Devil เนี่ยมันไม่ได้มีความหมายร้ายอย่างเดียวนะคะ ความหมายดีก็คือความคิดถึงโหยหานะคะ เกาะติดนะคะ แล้วก็มีความหึงหวงด้วยนะคะ คนคนนี้เขาเริ่มรู้สึกว่าเฮ้ยตั้งแต่แบบคุณหายไปจากชีวิตเขาอะเขาดูไม่เป็นตัวของตัวเอง เขาไม่สามารถหาคนดีๆแบบคุณได้อีกต่อไปแล้วนะคะ เพราะว่าตัวเขาเองก็น่าจะเริ่มแบบแก่ชราลง หรือไม่ก็เสน่ห์แบบน้อยลงอะไรแบบเนี้ย คุณคือคนที่ดีที่สุดและเขาต้องการคุณกลับมาค่ะ เขาขาดคุณไม่ได้ ขาดคุณเหมือนขาดใจ แต่ตอนนี้พยายามแบบ keep look อะเหมือนแบบเอ้ยฉันไม่เป็นอะไรอะไรประมาณนี้นะคะอ่ะต่อมา The Tower นะคะ มันจะดีมากๆเลยกับหัวข้อนี้นะคะ แต่ถ้าอยู่ในหัวข้อปกติแบบเขารักเราไหมอะไรแบบนี้มันจะแย่นะคะ แต่อันเนี้ยคืออ่ะมันอยู่ในหัวข้อที่ว่าคนเก่าๆของคุณใช่ไหมอ่ะถ้าเกิดใครนะคะเป็นความสัมพันธ์เก่าๆที่เลิกลากันไปแล้วอ่ะ The Tower ขึ้นมา หมายความว่าตัวคุณกับเขาอ่ะจะได้กลับมา คบกันนะคะ คุยกันเคลียร์ใจกันแบบปุบปับกระทันหันนะ คบคุยเคลียร์นะคะ เป็นอย่างใดอย่างหนึ่งใน 3 อย่างนี้นะคะ เร็วมากก็เร็วสุดก็คือ 16 ชั่วโมงค่ะ ช้าสุดไม่เกิน 16 วันนะคะ Seven of Cups นะคะ เขาบอกว่าคุณอย่าคิดมากเกินไปนี่ ถ้าเกิดไฟมันยังดับอยู่นะ ฉันจะไม่จุดอีกต่อไปแล้วนะ ฉันรำคาญแล้วนะเทียนอันเนี้ยฮะ ยังไง อ่ะ นะคะ เพราะฉะนั้นนะบอกได้เลยว่าตัวเขาจะไม่ง้อคุณค่ะ ตัวเขาจะเข้ามาและจีบคุณใหม่ค่ะ อ่ะ งงเลยนะคะ เพราะเขาคิดว่าง้อไปก็เท่านั้นแหละ มันเหมือนเป็นการยอมแพ้ มันเหมือนเป็นการแบบพ่ายแพ้ คือคนอย่างเขาอะเป็นนักสู้นะคะ แล้วคนอย่างเขาอะชอบอะไรที่แบบแซ่บๆร้ายๆอะเขาจะกลับมาจีบคุณใหม่ค่ะ ด้วยวิธีที่แปลกไปกว่าเดิมนะคะ เพราะฉะนั้นรอดูเลยนะ เร็วสุดคือ 16 ชั่วโมงหลังจากที่คุณผ่านมาเจอคลิปนี้ ช้าสุดคือ 16 วันนะจ๊ะ
ถ้าเรานิ่งไปเขาจะทำยังไงกับความสัมพันธ์ครั้งนี้ต่อนะคะ วันนี้เดี๋ยวแม่witchwishจะมาขอไขคำตอบให้ทุกคนค่ะ ลัคนาราศีดังต่อไปนี้นะคะ มีสิทธิ์ที่จะตรง 80% หากไม่มีไม่เป็นไร สามารถดูต่อได้ถ้าเป็น energy เรานะ ได้แก่คนที่เกิดอยู่ในเมษสิงห์ธนู คนเกิดวันที่ 9 19 29 นะคะ คนที่เกิดวันที่ 1 10 20 30 แล้วก็คนที่เกิดอยู่ใน เมถุนตุลกุม คนเกิดวันที่ 4 14 24 นะคะ มีสิทธิ์จะตรง 80% ไม่ว่าจะเป็นวันเกิดเรา วันเกิดเขา หรือวันที่เราเจอกันนะ หรือถ้าเราอยากที่จะดูดวงส่วนตัวนะคะ กดมาที่ลิงก์หน้าไบโอนะ เริ่มที่ตรงนี้นะ แม่หมอตอบใน 24 ชั่วโมงหลังโอนค่ะ มาดูกันนะคะ หลังจากที่เราเงียบไปเขาจะมี action อะไรบ้างนะคะ Temperance นะคะ ใบแรก ใบที่ 2 The Empress นะ ใบที่ 3 คือ Ace of Coin แน่นอนนะคะ อย่างแรกอาจจะเกิดแบบปาฏิหาริย์การเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่ของเขา ซึ่งตัวเราเองอะคาดไม่ถึงแน่นอนนะคะ เราคิดว่าเขาคนนี้เป็นคนที่น่าจะมีตัวเลือกเยอะ หรือว่าเป็นคนที่ไม่ได้สนใจความรู้สึกเราสักเท่าไหร่หรอก การที่เราหายไปอะคงไม่ได้มีผลต่อใจเขา แต่คิดผิดค่ะ เรามีผลต่อใจเขา 100% นะ ถึงเขาจะเป็นคนที่ดูไม่ได้แคร์เรานะคะ หรือว่าทำอะไรที่แบบแปลกๆอะเหมือนไม่ได้รักกันอะ แต่อยากจะบอกว่าตั้งแต่วันแรกวินาทีแรกนะคะ หรือว่าชั่วโมงแรกที่เราหายไปนี่แบบไม่ไหวแล้วนะ คือเขาว่าจะเปลี่ยนแปลงตัวเองนะคะ แล้วทำทุกวิถีทางให้เรากลับมาคืนดีกับเขาคุยกับเขาดีๆนะคะ เหมือนเราอะเป็นเหมือนแบบเขาจะรู้ตัวทันทีเลยว่าเราเป็นของขวัญชิ้นล้ำค่าที่กำลังจะหลุดมือไปนะคะ อันเนี้ยไพ่ Ace of Coin มันหมายถึงโอกาสนะ แล้วก็เป็นของขวัญล้ำค่านะคะ ถ้าเป็นเรื่องเงินเงินทองทองถือว่ารวยเลยนะ เราเป็นสมบัติล้ำค่าของเขา แล้วก็ประกบด้วย Empress นะคะ Empress เนี่ยก็รู้อยู่แล้วนะจักรพรรดินีนะคะ คือเป็นที่หนึ่งอยู่เสมอนะ เขาจะรู้ว่าการขาดเราไปอ่ะชีวิตเขาอ่ะเหมือนแบบ เหมือนทำอะไรไม่เป็นอ่ะ อารมณ์ประมาณนี้นะคะ แล้ว take action เนี่ยเขาจะ take แบบไหน ไหนดูซิ Four of Wands นะคะ Two of Wands แล้วก็ใบสุดท้าย The Lover อุ้ยตายแล้วคือไพ่คือดีแบบดีงามมาก เห็นแล้วก็หมั่นไส้อะเนาะ Four of Wands นะคะ คือเขาอะจะมาสารภาพความในใจของเขาที่มีต่อเราว่ารู้สึกยังไงกับเราจริงๆกันแน่นะคะ เพื่อที่จะเหนี่ยวรั้งเอาไว้ แต่อันเนี้ยไม่ใช่การเฟกนะคะ คือเรื่องจริงที่มันออกมาจากใจที่เราเก็บเอาไว้ไม่บอกเรานะคะ มาบอกเราวินาทีที่เราจะไปอะเนาะ แล้วก็พยายามติดต่อสื่อสาร พยายามรายงานตัว พยายามเปลี่ยนแปลงตัวเองแบบมากๆนะคะ เพื่อให้รู้ว่าเขาอะรักเรามากแค่ไหนนะคะทีนี้นะคะ ก็คือแล้วแต่เราแล้วว่าเราจะเอายังไงต่อกับเขาคนนี้ดีค่ะ
เขามีโอกาสจะกลับมาง้อคุณก่อนคริสต์มาสนี้ไหมนะคะอ่ะเทศกาลนะคะในช่วงเดือนนี้ก็จะเป็นคริสต์มาสเนาะเดี๋ยวแม่จะดูให้นะคะว่าเขาจะกลับมาง้อคุณไหมหรือว่าปล่อยเบอร์ไปเลยหรือว่าถ้าไม่ใช่ในเดือนนี้นะคะจะเป็นเดือนไหนอ่ะนับจากเวลานะคะที่แม่ให้นะในคลิปนี้นะคะ อ่ะ ถ้าคุณนะคะมีวันเกิดดังต่อไปนี้มีโอกาสตรง 80% นะจ๊ะนับตามแบบไทยนะส่วนคนทั่วไปนะคะมีโอกาสตรงแค่ 40 นะคะคนเกิดวันลงท้ายด้วยเลข1นะคะพฤษภกันมังกรคนเกิดอยู่ในวันที่1 5 15 25นะคะคนเกิดอยู่ในลัคนาราศีมังกรจ้าต่อมานะคะคนเกิดอยู่ในวันที่2 1 12 22 12นะคะคนเกิดอยู่ในวันเสาร์นะจ๊ะต่อมาคนเกิดอยู่ในวันที่33 23ค่ะคนเกิดวันศุกร์นะคะ30 23 30 31ด้วยนะแล้วก็คนเกิดวันที่1 6 16 26นะคะคนเกิดวันอังคารนะถ้าใช่นะไปต่อกับแม่ได้เลยค่ะใครจะดูดวงส่วนตัวกดที่หน้าแม่ตรงนี้นะคะบุญสัมพันธ์คุณจะอ่านออกนะคะว่าจองอย่างไรนะส่วนใครนะคะอยากจะเรียนดูดวงนะคะอ่านรายละเอียดให้ครบถ้วนนะคะทำแบบทดสอบด้วยนะคะทักพี่แอดมินมานะคะหากบุญสัมพันธ์นะคะคุณจะหาเจอนะคะว่าอ่ะกดตรงไหนนะคะบุญไม่สัมพันธ์ก็นั่นแหละไปเรียนกับคนอื่นนะจ๊ะนะปีหน้าแม่ขึ้นราคาแล้วนะ อ่ะมาดูกันนะคะว่า ตกลงแล้วเนี่ยเขาจะมาง้อคุณไหมไหนดูซิง้อก็ง้อนะอ่ะ The Sun ขึ้นนะคะถือว่าเป็นไพ่ดีนะแล้วก็ใบที่2ได้ Death นะคะเป็นยังไงไบโพล่า1นะคะ King of Cups นะคะ แล้วก็Page of Swords นะคะใบสุดท้ายได้ Page of Wands นะคะถามว่าคนคนนี้มีโอกาสที่จะมาง้อคุณไหมเขาเคยพยายามเข้ามาคุยกับคุณแล้วนะแต่ว่าคุณปฏิเสธเขาไปหรือเปล่าเพราะว่าไพ่เดทขึ้นนะคะ เขาบอกว่าความพยายามของเขาถึงแม้ว่ามันจะดูแบบเล็กน้อยมากๆในสายตาคุณอะแต่มันคือการพยายามของเขาแล้วนะคะอาจจะประมาณ19วันหรือวันที่ลงท้ายด้วยเลข9นะที่เขาเคยมาคุยกับคุณแล้วอาจจะไม่ได้ง้อแบบง้อจ๋าแบบอุ๊ยขอโทษนะจ๊ะกลับมาคุยกันอะไรประมาณเนี้ยไม่ใช่นะคะควรจะเป็นการทักทายมาแบบเนียนๆนะแต่คุณเองนะคะเลือกที่จะไม่คุยกับเขาตัวเขาเฟลมากเลยนะแล้วเขาคิดว่าเขาจะไม่ง้ออีกแล้ว จะไม่ง้ออีกต่อไปตลอดไปตลอดกาลตลอดชีวิตเขาจะไม่ง้อคุณค่ะอันนี้คือความคิดในปัจจุบันของเขานะคะ แล้วอะไรจะเกิดขึ้นบ้างนะคะอ่ะต้องจบคลิปเลยไหมแม่ไม่ใช่ ฉันจะบอกให้ว่าใบต่อไปคือ King of Cup นะคะ ถ้าคุณกำลังดีลกับผู้ชายคนหนึ่งนะคะ ถ้าคุณเป็นผู้หญิงมาดู คุณดีลกับผู้ชาย ความคิดของเขาอะที่คิดจะจบความสัมพันธ์แบบถาวรอะมันเริ่มที่จะมีความรู้สึกว่ายอมแพ้แล้วอะอยากที่จะคุยกันดีๆนะคะ จากความคิดตอนแรกไม่ง้อใช่ไหม ในอนาคตอันใกล้นะคะ เขาก็เริ่มที่จะคิดว่าขาดคุณไม่ได้แล้วแหละ จะต้องทำอะไรสักอย่าง เขาต้องไปปรึกษากับใครบางคนที่อายุมากกว่าเขาก่อน รูปร่างอวบๆขาวๆนะคะ เป็นผู้ชายนะ จิตใจดีน่ารักอ่อนโยนนะ เขาปรึกษาคนคนนี้ค่ะ คนคนนี้ให้ข้อคิดดีมากๆเลยนะ คนคนนี้บอกกับเขาว่า ถ้าเราเริ่มคิดว่าเราอยู่ไม่ได้ถ้าขาดเขา แสดงว่ามันคือความรัก เพราะฉะนั้นความรักกำลังจะไปจากเขาแล้ว เขาควรจะทำยังไง ถ้าไม่ง้อคงไปแน่ๆ อันนี้คือข้อคิดนะคะ ที่ทำให้เขาฉุกคิดขึ้นมาว่าเขาต้อง ยอมเสียอีโก้เขาแล้วแหละ เพื่อที่จะกลับมาง้อคุณนะคะ ถึงแม้ว่าจะโดนคุณหัวเราะเยาะก็ตาม จะโดนแบบเพื่อนด่าว่าโง่ก็ตามนะคะ ตัวเขาก็พร้อมนะ ที่จะยอมรับนะคะ น้อมรับไปนะ เพื่อที่จะมาง้อคุณนะคะ เขาขาดคุณได้ที่ไหนล่ะ เขาขาดคุณไม่ได้นะ ในจิตใต้สำนึกของเขานะคะ ตอนนี้รู้ตัวแล้วแหละว่าต้องทำอะไรนะคะ ถามว่าในช่วง เดือนธันวาคมนี้ก่อนคริสต์มาสเขาจะมาง้อไหม ไม่ได้ง้อก่อนคริสต์มาสค่ะ แต่ง้อหลังคริสต์มาสไปแล้ว ใกล้จะถึงปีใหม่นะคะ เขาถึงจะมาง้อคุณ แล้วการง้อเนี่ยจะเป็นการง้อแบบจริงๆ การง้อแบบขอโทษจริงๆ และมีของขวัญของฝากมาให้คุณด้วยนะคะ อ่ะ เรามาดูกันว่าหลังจากที่ง้อไปแล้วอะความสัมพันธ์คุณกับเขาอะมันจะเป็นยังไงต่อ มันจะดีไหม หรือว่าเราไม่ควรที่จะให้อภัยเขานะคะ The Magician นะ ก็ถือว่าดีนะเนี่ย Two of Wands มีการพูดคุยกันมากยิ่งขึ้นนะคะ แล้วก็ Two of Swords คืออะไรก็ตามนะคะ ที่ทำให้คุณกับเขาจบความสัมพันธ์ไปครั้งที่แล้ว หรือว่าทำให้คุณกับเขาทะเลาะกัน เขาจะไม่ทำอีก แล้วเขาจะมีคำมั่นสัญญาแบบจริงๆ ลงลายลักษณ์อักษรเลยว่าจะมีบทลงโทษยังไง อาจจะมีการพิมพ์เป็นลายลักษณ์อักษรว่าถ้าเขาทำแบบนี้ คุณสามารถลงโทษเขาได้นะคะ ก็จะเป็นการที่เคลียร์ใจกันแบบ totally แบบเหมือนเคลียร์ไปเลยว่าความสัมพันธ์อันเก่าๆอ่ะที่มันไม่ดีอ่ะเขาจะหยุดทำเขาจะไม่ทำแล้วนะคะ เขาสัญญา มีคำสัญญาให้คุณด้วยจ้า เพราะฉะนั้นนะคะ ถือว่าดีค่ะ ก็รอหลังวันคริสต์มาสเนาะ เหตุการณ์นี้จะเกิดขึ้นกับคุณ หากคุณเกิดอยู่ในวันที่แม่บอกนะคะ ส่วนคนอื่นนะ ตรงแค่ 40% นะจ๊ะ